ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสี่ คุณภาพผู้สอน หรือวิทยากร การศึกษาต่อเนื่อง หมายถึง ครูวิทยากร ภูมิปัญญา บุคคลที่ได้รับการแต่งตั้ง คัดเลือกจากสถานศึกษา หรือภาคีเครือข่าย ให้ทำหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาต่อเนื่อง ให้ครอบคลุมทางด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ สมรรถนะชี้แนะ และการบริหารให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ ได้เต็มความสามารถ เพื่อพัฒนาผู้เรียนหรือผู้รับบริการให้บรรลุเป้าหมายของหลักสูตร ตามที่สถานศึกษากำหนด ภูมิปัญญาหมายถึง บุคคลที่ได้รับการยกย่องเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงาน องค์กร ภาครัฐ ชุมชน ว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาอาชีพนั้นๆค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดห้า คุณภาพสื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนและผู้รับบริการ สื่อหมายถึง เอกสารสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อบุคคล ภูมิปัญญาแหล่งการเรียนรู้ที่สถานศึกษาจัดหา หรือพัฒนาขึ้นเพื่อสนองต่อความต้องการในการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้รับบริการ ตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยผ่านความเห็นชอบคณะกรรมการการพัฒนาจัดหาสื่อ หรือคณะกรรมการสถานศึกษา และมีระบบให้บริการ สื่อที่มีประสิทธิภาพ ที่ผู้เรียนผู้รับบริการสามารถเข้าถึงได้ค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหก คุณภาพการศึกษาตามอัธยาศัย หมายถึง สถานศึกษามีการจัดการหรือส่งเสริมให้มีภูมิปัญญาหน่วยงานภาครัฐ หรือเอกชน แหล่งการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ห้องสมุดประชาชน กศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ในชุมชน หอศิลป์ พิพิธภัณฑ์ สวนสัตว์ สวนสาธารณะ อุทยานแห่งชาติ และแหล่งการเรียนรู้อื่นๆ ร่วมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ ภาพยนตร์ อินเทอร์เน็ต นิทรรศการ ศึกษาดูงานกิจกรรมและงานเทศกาล ประเพณี วัฒนธรรม ให้ประชาชนเกิดการเรียนรู้ได้ตามความสามารถ ความถนัด หรือความจำเป็นจนเกิดความรู้ความเข้าใจ ความตระหนัก เจตคติที่ดี หรือมีความสามารถได้ด้วยตนเองค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดเจ็ด การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ หมายถึง สถานศึกษามีการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้บุคคล หรือสมาชิกในชุมชน สังคม เกิดการเรียนรู้ผ่านสื่อ เทคโนโลยี สารสนเทศ แหล่งการเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆ จนสามารถสร้างความรู้ทักษะ มีระบบการจัดการเรียน จัดการความรู้ ระบบการเรียนรู้ที่ดี มีการถ่ายทอดความรู้และแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกับทุกภาคส่วนในชุมชน สังคม ทำให้เกิดพลังสร้างสรรค์ และใช้ความรู้เป็นเครื่องมือในการเลือกและตัดสินใจเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคม การเมืองอย่างเหมาะสมค่ะ มาตรฐานที่ สาม การบริการศึกษา การบริหารการศึกษาหมายถึง ประสิทธิภาพของผู้บริหารสถานศึกษาในการบริหารการจัดการศึกษา และพัฒนาสถานศึกษาตามบทบาทภาระหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา ให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนและต่อเนื่อง ประกอบด้วย ห้า ตัวบ่งชี้ค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง คุณภาพของการบริหารสถานศึกษา คุณภาพของการบริหารศึกษา หมายถึง ผู้บริหารนำมาตรฐานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย มาเป็นเป้าหมายในการบริหารจัดการเพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนพัฒนาปฏิบัติการประจำปี มีความสอดคล้องระหว่างโครงการหรือกิจกรรม กับมาตรฐานกศน สู่การกำหนดนโยบายการบริหารการจัดการให้เป็นไปตามแผนส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารถูกต้องและครบถ้วน เป็นปัจจุบัน มีการนิเทศติดตาม การประเมิน และนำผลนิเทศติดตามประเมินผล ไปใช้ในการตัดสินและปรับปรุงพัฒนา ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง ระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารการจัดการ หมายถึง สถานศึกษามีการจัดทำระบบข้อมูลเพื่อการบริหารการจัดการ ให้เป็นไปหมวดหมู่ ถูกต้อง ครอบคลุมทันสมัย พร้อมใช้ต่อการวางแผน การจัดการศึกษา การจัดการศึกษาที่ครอบคลุมภารกิจ ด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารงบประมาณ การบริหารบุคคล และการบริหารทั่วไป รวมทั้งงานสนับสนุนอื่นๆ โดยเกิดจากความร่วมมือของบุคคลของสถานศึกษาค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสาม ผลการบริหารความเสี่ยง หมายถึง ผลลัพธ์การดำเนินการต่างๆ เพื่อลดข้อมูลมูลเหตุของโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสียหายจากการดำเนินงานที่ไม่เป็นไปตามแผน เพื่อให้ระดับความเสี่ยงและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อยู่ในระดับที่สามารถยอมรับได้ ควบคุมได้ และตรวจสอบได้อย่างเป็นระบบ โดยในการดำเนินการบริหารความเสี่ยงผู้บริหารต้องวิเคราะห์ และลำดับความเสี่ยง ด้านกลยุทธ์ ด้านดำเนินการ ด้านการเงิน ด้านการปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบ อย่างน้อยหนึ่งด้าน ที่มีผลกระทบสูงต่อการบรรลุความสำเร็จตามบริบท หรือบทบาทหน้าที่ของสถานศึกษาเป็นสำคัญค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสี่ ผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา ผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาหมายถึง ผลการบริหารการจัดการตามบทบาทที่ผู้บริหารการศึกษาในการบริหารจัดการองค์กร ด้านการพัฒนาบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านวิชาการ และด้านบริหารทั่วไป ครอบคลุมครบทั้งสี่ด้าน ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดห้า ผลการปฏิบัติตามบทบาทของคณะกรรมการสถานศึกษา หมายถึง คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติหน้าที่ตามประกาศคณะกรรมการการส่งเสริม สนับสนุน และประสานความร่วมมือ การการสถานศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อ หก และมาตรา ยี่สิบหก ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ และระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการสถานศึกษาให้คำปรึกษาและพิจารณาให้ข้อเสนอแนะ แผนการปฏิบัติ แผนปฏิบัติการให้ความเห็นชอบตามหลักสูตรของสถานศึกษาส่งเสริม ให้มีการระดมทุนทางสังคมและทรัพยากรจากชุมชน องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีส่วนร่วมในการจัดการสถานศึกษา ติดตาม และเสนอแนะผลการดำเนินงานค่ะ มาตรฐานที่ สี่ การการประกันคุณภาพการศึกษา การประกันคุณภาพการศึกษาหมายถึง กระบวนการวางแผนและระบบการจัดการของผู้ที่รับผิดชอบการจัดการศึกษา ที่จะที่จะรับประกันให้สังคม ชุมชน เชื่อมั่นว่าจะพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ให้ครบถ้วน ตามมาตรฐานคุณภาพที่ระบุไว้ในหลักสูตร และตรงกับความมุ่งหวังของสังคม โดยการทำกิจกรรม หรือปฏิบัติภาระหลักอย่างมีระบบตามแบบแผนที่กำหนดไว้ มีการควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพ และการประเมินคุณภาพ จนทำให้เกิดความมั่นใจในคุณภาพและมาตรฐานของดัชนีวัด ระบบและกระบวนการผลิต ผลผลิตและผลลัพธ์ ของการจัดการศึกษาประกอบด้วย สอง ตัวบ่งชี้ค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา หมายถึง การดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกระบวนการที่ว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์ และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และแนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีการกำหนดมาตรฐานการการสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐาน จัดระบบสารสนเทศ ดำเนินการตามแผนพัฒนาศึกษา ติดตาม ตรวจสอบคุณภาพ ประเมินคุณภาพรายงานผล การประเมินผลตนเอง ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเผยแพร่ต่อสาธารณชน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง การประเมินคุณภาพสถานศึกษาโดยต้นสังกัด การประเมินคุณภาพสถานศึกษาโดยต้นสังกัด หมายถึง กระบวนการรวบรวมข้อมูล การตรวจสอบ และการยืนยันคุณภาพการสถานศึกษา โดยคณะบุคคลที่ผ่านการอบรม ตามหลักสูตรอบรมผู้ประเมินคุณภาพสถานศึกษาโดยต้นสังกัด และได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานกศน.ค่ะ มาตรฐานที่ ห้า อัตลักษณ์ของสถานศึกษา หมายถึง ผลผลิตของผู้เรียนตามปรัชญา ปณิธาน พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา รวมทั้งความสำเร็จตามจุดเน้น และจุดเด่นที่ส่งผลสะท้อนเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสถานศึกษานั้น โดยได้รับความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัดประกอบด้วย สอง ตัวบ่งชี้ค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดหนึ่ง ผลการพัฒนาให้บรรลุเป้าตามปรัชญา พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดห้า ผลการพัฒนาตามจุดเน้นและจุดเด่นที่สะท้อนเอกลักษณ์ของสถานศึกษาค่ะ มาตรฐานที่ หก มาตรการส่งเสริม มาตรการส่งเสริมหมายถึง สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้นทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น โดยมีการกำหนดแนวทางพัฒนาร่วมกันชี้แนะ ป้องกัน และแก้ปัญหาสังคมตามนโยบายค่ะ จุดเน้นและแนวทางการสถานศึกษาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งที่สถานศึกษาได้รับมอบหมายหรือกำหนดขึ้น เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาให้มีคุณภาพสูงขึ้น แนวทางการพัฒนาดังกล่าว สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามกาลเวลา และปัญหาสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น การศึกษาเพื่อการมีการทำงาน การส่งเสริมหรือสืบสานโครงการพระราชดำริ และกิจกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง การป้องกันสิ่งเสพติด การป้องกันอุบัติภัย การอนุรักษ์พลังงาน และสิ่งแวดล้อม พร้อมรับการเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนเป็นต้น โดยสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรการส่งเสริม และหน่วยงานต้นสังกัดให้รับรอง ประกอบด้วย สอง ตัวบ่งชี้ค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ หกจุดหนึ่ง ผลการส่งเสริมพัฒนาการสถานศึกษาเพื่อยกระดับมาตรฐาน รักษามาตรการและพัฒนาสู่ความยั่งยืน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายการสถานศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ หกจุดสอง ผลที่เกิดจากการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชนค่ะ